ท่านผู้ชมครับอีกหนึ่งโรคยอดฮิตของคนไทยที่ป่วยกันมากเป็นอันดับต้นๆเลยก็คือเรื่องของมะเร็งปอดนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับมะเร็งปอดให้มากยิ่งขึ้นว่าสาเหตุของมะเร็งปอดคืออะไรและวิธีป้องกันรวมไปถึงการรักษาทำอย่างไรได้บ้างนะครับวันนี้มาพูดคุยครับกับนายแพทย์ศุภกรศรีหัตถผดุงกิจนะครับศัลยแพทย์โรคหัวใจและทรวงอกสวัสดีคุณหมอด้วยครับ
ครับ สวัสดีครับ
คุณหมอครับถามถึงสาเหตุของการเกิดโรคมะเร็งปอดนี่เกิดจากอะไรได้บ้างครับ
อย่างที่เรารู้ๆกันนะครับ อันดับแรกก็คือเรื่องของการสูบบุหรี่นะครับ การสูบบุหรี่เนี่ยยิ่งเราสูบมากและสูบนานก็จะยิ่งมีความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งปอดมากมากยิ่งขึ้นนะครับ
ครับ
โดยเฉลี่ยเนี่ยก็คืออยู่ที่ประมาณสักสูบวันละ1ซอง 20 ปีขึ้นไปเนี่ยมีความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งปอด
ครับ
8-20 เท่า
ครับ
กว่าคนปกติ แล้วก็ถึงแม้ว่าเราหยุดสูบบุหรี่ณวันนี้ ความเสี่ยงไม่ได้ลดลงนะครับ
เหรอ
ต้องหยุดสูบบุหรี่ไป10 กว่าปีเลยครับความเสี่ยงถึงจะลดลงได้นะครับเพราะฉะนั้นอย่าเริ่มต้นสูบเลยครับ
โอ้โฮ ครับ แล้วปัจจัยอื่นๆล่ะครับ
อย่างอื่นนะครับก็จะมีเรื่องของสารมลพิษต่างๆ พวกควันเสีย ควันรถยนต์ ควันจากโรงงานอุตสาหกรรมพวกนี้ก็มีความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งปอดได้นะครับ
ฮะ ครับ
ข้อที่ 3 ที่เรายังฮิตกันอยู่ทุกวันนี้นะครับ PM 2.5 ครับ
โอ้โฮ
ก็มีความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งปอดได้มากกว่าคนทั่วไป
ฮะ
1-1.4 เท่า นอกนั้นก็จะเป็นเรื่องของ อาชี
อืม
พนะครับ เช่นคนที่ทำงานอยู่ในโรงงาน แร่ใยหิน
อืม
เหมืองหินอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
พวกนี้ก็มีความเสี่ยงในการที่จะเกิดมะเร็งปอดได้มากขึ้น ยังมีเรื่องของพันธุกรรม
อืม
นะครับ คนไข้ที่ญาติพี่น้อง เคยเป็นมะเร็งปอดมาก่อน
ก็จะมีความเสี่ยงมากกว่าคนปกติ
ก็จะมีความเสี่ยงเหมือนกัน
คุณหมอครับอย่างที่คุณหมอบอกไปว่าปัจจัยหลายๆอย่างที่มันหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วมันเกิดการสะสมมันนานกว่ามันจะออกมาเป็นมะเร็งปอดถูกไหมครับ
ครับผม
วิธีการสังเกตล่ะเราจะสังเกตได้อย่างไรว่าตอนนี้เรามีความเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งปอดหรือไม่ครับ
วิธีการสังเกตอาการนี้ยากมากครับ
อืม
เพราะว่าใช่ครับ
ยากเลยเหรอครับ
เพราะว่าปกติจะไม่แสดงอาการครับ
ไม่แสดงอาการโอ้โฮ
ไม่แสดงอาการเราส่วนใหญ่แล้วเรามักจะรู้ก็ต่อเมื่อมี มันไปในระยะหนึ่งแล้ว
โอ้โฮ
เราถึงจะรู้ว่ามีอาการอะไรได้
ฮะ
เช่นถ้าแบบมีอาการไอ
อืม
เหนื่อยน้ำหนักตัวลดหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็คือแสดงว่าตัวของมันเองเนี่ยจะต้องมีการพัฒนาในระดับหนึ่งแล้ว
อืม
เราถึงจะมีอาการได้
โอ้โฮ
นะครับ เพราะฉะนั้นการสังเกตอาการเนี่ยก็เป็นอะไรที่ยากเหมือนกัน
ครับ
นะครับเนาะเพราะฉะนั้นในทุกวันนี้เนี่ยเราเลยต้องมีการตรวจวินิจฉัย
อืม
เบื้องต้นกันแต่เนิ่นๆ
ครับ
นะครับ โดยเฉพาะในกลุ่มคนที่มีความเสี่ยง
ครับ
นะครับเนาะเพราะฉะนั้นก็จะมีแบบข้อกำหนดว่า ระดับไหนที่ เราควรจะต้องมาตรวจคัดกรองก่อนว่าเรามีความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งปอดหรือเปล่า
ครับนั่นหมายความว่ามะเร็งปอดคือภัยเงียบเหรอครับคุณหมอแต่ว่าวิธีการรักษาปัจจุบันนี้เนี่ยค่อนข้างจะมีวิธีการที่หลากหลายมากขึ้นด้วยถูกไหมครับการรักษาเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
ใช่ครับ ถูกครับ ก็การรักษาหลักๆนะครับเนาะเราก็ยังมี การผ่าตัด
อืม
นะครับการฉายแสง
ครับ
แล้วก็การให้คีโมนะครับตอนหลังเนี่ยมีเริ่มเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งแล้วครับเนาะเป็นการรักษา แบบเป็น target
อืม
ชี้ไปเฉพาะจุดเลยนะครับเป็นการรักษาที่ยีนของคนไข้เนาะ
ครับ ยีนของคนไข้เหรอครับ
ใช่เพราะว่ามีคนไข้โรคมะเร็ง
ฮะ
ปอดบางกลุ่มเนี่ยที่เกิดจากการกลายพันธุ์ของยีนซึ่งเป็นจริงๆเป็นในกลุ่ม
โอ้โฮ
population ของเรานะครับเนาะก็คือกลุ่มทาง
อืม
อาเซียน
ครับ
นะจะมีการกลายพันธุ์ตัวนี้มากกว่าทางกลุ่ม Western เราก็จะมียากลุ่มนี้เพิ่มขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นหลังจากการตรวจเนี่ยเราก็จะตรวจตัวยีนตัวนี้ด้วยว่ามันมีการกลายพันธุ์หรือเปล่าถ้ามีการกลายพันธุ์เราก็จะมียาตัวนี้เพิ่มขึ้นมาอีกอย่างครับ
อืม ครับ เห็นบอกว่าการรักษาเนี่ยพัฒนามากขึ้นเยอะเลยการเป็นมะเร็งปอดสามารถผ่าตัดผ่านกล้องได้ด้วยถูกไหมครับ
ใช่ครับก่อนหน้านี้นะครับเวลาเราผ่าตัดเนี่ยเราก็จะเปิดผ่าตัดแผลใหญ่นะครับแผลก็ประมาณสักคืบหนึ่ง
อืม โอ้โฮ
ที่ข้างหลังเราผ่านกระดูกซี่โครงเข้าไปเพื่อไปทำการผ่าตัดตัวปอดออกตัด
ครับ
ต่อมน้ำเหลืองออกนะครับ
อืม
แต่ทุกวันนี้เนี่ยเราสามารถทำผ่าตัดแผลเล็กได้นะครับแผลก็ประมาณสัก5เซนจะเป็นแบบ3แผล2แผลหรือแผลเดียว
อืม อืม ครับ
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวโรคของเขา
อืม
ขึ้นอยู่กับความยากในการทำแล้วก็ขึ้นอยู่กับความชำนาญของแพทย์แต่ละท่าน
อันนี้เป็นคำถามยอดฮิตที่ผมอยากจะถามฝากไปทางคุณหมอด้วยก็คือไม่ใช่แค่คนสูบบุหรี่จะมีความเสี่ยงมะเร็งปอดแต่คนไม่สูบก็เสี่ยงด้วย
ครับ ใช่ครับ
คือจะเสี่ยงยังไงครับ
ก็คืออันดับแรกนะครับคนที่อยู่ใกล้ได้กลิ่นบุหรี่เหมือนกัน
อ๋อควันบุหรี่มือสอง
ควันบุหรี่มือสองใช่ครับพวกนี้ก็มีความเสี่ยงเหมือนกันหรืออีกกลุ่มหนึ่งนะครับ
ครับ
มะเร็งปอดเนี่ยเรามีหลายชนิด
ครับ
นะครับ ที่สูบบุหรี่เนี่ยก็คือเป็นมะเร็งปอดที่ชนิดที่ความสัมพันธ์กับบุหรี่
ครับ
เนาะแต่มันก็จะมีมะเร็งปอดที่ ไม่ได้มีความสำคัญกับบุหรี่ก็มี
อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่แค่เรื่องบุหรี่อย่างเดียวที่จะเป็นความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งปอดเท่านั้น
ครับ
ครับผม
อยากจะให้คุณหมอฝากถึงคุณผู้ชมที่ดูรายการของเราอยู่ว่าเราจะป้องกันไม่ให้เราเนี่ยเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งปอดได้อย่างไรได้บ้างครับ
ครับอันดับแรกนะครับก็เลิกสูบบุหรี่นะครับเนาะ
ปัจจัยหลักๆเลย
ปัจจัยหลักๆนะครับก็เลิกสูบบุหรี่นะครับถ้ามีคนในครอบครัวที่สูบก็ต้องคิดถึงคนที่อยู่ในครอบครัวด้วยนะครับเนาะก็มีความเสี่ยงในการที่ทำให้เขาเป็นมะเร็งได้เหมือนกันนะครับคราวนี้เนี่ยประเด็นสำคัญก็คือเรื่องของการตรวจหานะครับว่าอยู่ในกลุ่มมีความเสี่ยงเนี่ยก็ควรจะต้องมา
ครับ ครับ อืม
มีการตรวจคัดกรองว่าเราเนี่ยมีความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งหรือยังนะครับโดยส่วนใหญ่เขาก็จะแนะนำว่าถ้าอายุมากกว่า
ครับ
55 ปีขึ้นไปนะครับหรือสูบบุหรี่มานานมากกว่า1ซองมากกว่า20
ครับ
ปีนะครับหรือว่างดสูบบุหรี่มาน้อยกว่า15 ปี
ครับ
อันเนี้ยก็แนะนำว่าควรจะต้องมาตรวจนะครับว่าเรา มีแล้วหรือยังนะครับ
เพราะฉะนั้นคนไทยเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งปอดมากเพราะว่าด้วยปัจจัยหลายอย่างถูกต้องไหมครับแต่จริงๆแล้วเราก็ควรหมั่นตรวจสุขภาพเป็นประจำทุกๆปีก็จะช่วยในการป้องกันได้แล้วก็ช่วยในเรื่องของการตรวจรักษาเบื้องต้นได้ถูกไหมครับคุณหมอครับ
ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับยิ่งเราเจอได้เร็วเท่าไหร่การรักษาก็จะยิ่งมีประสิทธิภาพมากเท่านั้นถ้าเราเจอตั้งแต่ขั้นต้นๆเนาะเรารักษาตั้งแต่เนิ่นๆ
อืม ครับ
นะครับเราก็ จะ มีชีวิตที่ยืนยาวมากกว่าเราไปเจอในระยะสุดท้ายแล้ว
โรคของมะเร็งปอดเป็นภัยเงียบแล้วน่ากลัวจริงๆเพราะฉะนั้นหมั่นตรวจสุขภาพเป็นประจำและหลีกเลี่ยงความเสี่ยงก็จะช่วยคุณได้นะครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับนายแพทย์ศุภกรศรีหัตถผดุงกิจนะครับศัลยแพทย์โรคหัวใจและทรวงอกมากๆที่มาให้ข้อมูลกับเราขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณครับ ครับยินดีครับ